นิมิตตังสาธุโรปานังกตัญญูกตเวทิตา ซึ่งแปลความหมายว่าความกตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมายของคนดีนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิทยาลัยคนเดิมนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำบุญใส่บาตรในวันแม่แห่งชาติ ที่เทศบาลตำบลศาลาแดง อำเภอเมือง จังหวัดอ่างทอง แม่เปรียบเสมือนโคมทองของชีวิต ช่วยชี้ทิศ ช่วยนำทาง ช่วยสร้างสรรค์ ให้ความรัก ให้ความรู้ชูชีวัน ใครจะปานแม่ฉันนั้นไม่มีนะครับ ด้านนี้จะเป็นโบสถ์เก่า มีอายุมากกว่า สี่ร้อย ปี ด้านหลังของโบสถ์เก่า วัดสังกระต่ายเป็นวัดร้างนะครับ สร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดู รอบๆของพระอุโบสถ นิดนึงนะครับเพื่อนๆ นี่นะฮะสัพพทานังธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมเป็นทาน ย่อมชนะการให้ทั้งปวงนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ